สวัสดีครับ กับผมนายมนตรี พัสดรนะครับ รหัสนักศึกษา 65370100137 สำหรับวันนี้นะครับ ผมก็จะมาตั้งคำถามเกี่ยวกับการบริหารและการประกันคุณภาพทางการศึกษานะครับ พร้อมด้วยคำตอบนะครับ ข้อที่1นะครับ กฎกระทรวงกำหนดหลักเกณฑ์และวิธีการกระจายอำนาจการบริหารจัดการศึกษา พ.ศ. 2550 ยกเว้นเรื่องใด ตอบนะครับ การบริหารงานบริหารทั่วไปนั่นเอง ต่อมาข้อที่2นะครับ งานประกันคุณภาพการศึกษา อยู่ในกลุ่มงานใด ตอบนะครับ การบริหารงานวิชาการนั่นเอง ต่อมาข้อที่3 การบริหารจัดการในสถานศึกษาจะดำเนินการจัดทำแผนในการปฏิบัติงานยกเว้นแผนในข้อใด ข้อตอบนะครับ แผนยกระดับผลสัมฤทธิ์นั่นเอง ต่อมาข้อที่ 4 ครูสมชาย ศรีดีนะครับ จัดทำโครงการพานักเรียนไปศึกษาดูงานในวันที่ 15 ถึง 17 ธันวาคม พ.ศ. 2564 แสดงว่าจะต้องใช้งบประมาณในปีงบประมาณในการจัดกิจกรรมดังกล่าวในปีใดนะครับ ข้อตอบนะครับ งบประมาณปี 2565 นั่นเอง ต่อมาข้อที่ 5 นะครับ ให้สถานศึกษาดำเนินการประเมินภายในตามข้อใด ข้อตอบนะครับ ก็คือการประเมินทุกๆปีทุกปีนั่นเองนะครับ ส่วนข้อที่ 6 นะครับ หน่วยงานต้นสังกัดของสถานศึกษาเป็นทุกข้อยกเว้นข้อใด ข้อตอบนะครับสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดนั่นเองนะครับ ข้อใดไม่เกี่ยวข้องกับการประกันคุณภาพการศึกษา ข้อตอบนะครับ การประเมินคุณภาพ ต่อมา ข้อที่ 8 สำนักงานรับรองมาตรฐานและประเมินคุณภาพการศึกษา สมศ.มีฐานะตามข้อใด ข้อตอบนะครับ มีฐานะเป็นองค์การมหาชน นะครับ ต่อมาข้อที่ 9 การประกันคุณภาพนะครับ ภายนอกของสถานศึกษาทุกแห่งเป็นไปตามข้อใด ตอบนะครับ อย่างน้อย 1 ครั้งในทุกๆ 5 ปีนะครับ ข้อที่ 10 การประกันคุณภาพภายนอก รอบ 4 ของสถานศึกษาทุกแห่งจะต้องได้รับการประเมินในช่วงใด ขอตอบนะครับ พศ 2559 ถึง พศ 2563 นั่นเองนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ผมขอขอบคุณครับ